สวัสดีครับทุกคนผม ANN_TWO_DM นะฮะ ผมดีใจนะฮะถ้าเพื่อนๆที่ติดตามที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่นะครับวันนี้ก็มาดูกันนะฮะวันหยุดหนึ่งวันนะครับวันนี้ผมจะทำอะไรบ้างในช่วงโควิดเช่นนี้เดี๋ยวมาดูกันนะฮะตอนนี้กำลังจะเดินทางไปในเมือง ก็มาดูบรรยากาศแถวๆบ้าน วันนี้อากาศดีมากนะประมาณยี่สิบองศานะครับ แดดดีมากวอมๆอุ่นๆมีนัดพี่ๆเขาไว้ด้วย นะว่าจะไปไหนอะไรยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไง ไปกันเลย ไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่านะฮะตอนนี้ก็อยู่ที่ บัส ไม่ใช่บัสเด tram station ตอนนี้อุณหภูมิสูงสุดของวันนี้ก็คือสิบแปดองศาครับเมื่อกี้เช็คแล้วและต่ำสุดสิบองศาครับวันนี้แต่ว่าลมแรงมากวันนี้ บรรยากาศดีมากดูท้องฟ้าดิ ขณะนี้เวลาเที่ยงพอดีนะฮะเกือบเที่ยงนะฮะยังไม่เที่ยง ก็มาถึงกันแล้ว ได้ของมาแล้วนะไปเอาของที่สบายดี ลมแรงมากนะ นี่เราอยู่ที่ World Square นะ ด้านนอก จะไปหาที่นั่งนะเพื่อแกะเสื้อนะครับส่งมาจากไทย
นี่หนาวอ่ะคุณต้องลง
หาที่นั่งนะฮะหาไม่ได้นะนั่งไหนตรงนี้อ่ะ เอาตรงนี้เอาตรงนี้อ่ะ ให้พี่โอมใส่นะเอาใส่เลย โชว์โชว์กล้องหน่อยดิโชว์กล้องหน่อย
เออมันเป็น L L คนไทยเนาะ L คนไทย
เป็นได้ปะ
เอ๋เป็ดโคตรเท่อะ เอ๊ะนะ เอ๋เป็ดเท่เลยอะ
ไปดู
มันก็เป็นสีส้มลูกกันหรอก
เออ เป็นกันเดดเขาว่า เอ๋เหรอ
นะฮะ สวยงาม อือหือ สุดยอด
เท่เลยบัง
เท่เลยเท่เลยนะ
เท่นะ
จับสักตัวไหมสัก
ใส่ล้างจานนะ
เออ
ตัวเท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยวไปว่าหลังไมค์คนเยอะมากใครบอกว่าโควิดไม่มีคนเดี๋ยวผมให้ดูนะในเมือง นี่ด้านหน้าคนเยอะแยะเลยเดินกันเต็มเลยใส่หน้ากากกันมากขึ้นนะฮะ เดี๋ยวจะเดินไป คิว อี บี นะฮะ พอน้องแซกจะไปดูกระเป๋ากีตาร์
ฮะ
ไปดูกระเป๋ากีตาร์ให้น้องแซก
ใช่
วันนี้ไม่ต้องกลัวแบตหมดมีแบตสำรองแล้ววันนี้ซื้อแบตใหม่มาแล้วก้อนหนึ่ง
นักถ่ายทำตัว
เผื่อไว้ฉุกเฉินนะ Foot Locker นะเขา Foot Locker ดูรองเท้า เยอะแยะมากมายกระลายกองเลยทีเดียวคนนี้สายวิ่งนะจะมาดูรองเท้านะ
วิ่งสายวิ่งโคตรแปลกเลย
สายวิ่งสายอุปกรณ์ป่ะ
เฮ้ยวิ่งจริงจังผมอะ
อ๋อ
แต่มันมีเยอะแล้วบางทีซื้อมายังไม่ได้ใส่วิ่งก็มีครับ
สีแดงแม่งโดนว่ะสีแม่งสดใส เดี๋ยวขอเดินชมก่อนแล้วกันนะตอนนี้เราก็อยู่ที่นี่แล้วนะ หน้า คิว อี บี เราอยู่ตรงรูปปั้นนะ
โอ้ตั้งอ่ะ
เป็นรูปปั้นนะฮะ ผมเชื่อว่าใครหลายคนที่มานะฮะ Sydney ต้องเคยเห็นและเคยมานะ คิว อี บี นะฮะ Queen Victoria นะฮะ อันนี้เขาบอกเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่าเฮ้ยทำไมเสื้อสวยจังอ่ะ
เฮ้ยไม่รู้จักเหรอเสื้อ ANN_TWO_DM อะไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ยเฉยเนี่ยเราอะใครๆก็รู้จักดังในที่สุดใน Sydney แล้วเสื้อตัวเนี้ย
เฮ้ย ดัง
limited เนี่ยนะ หาซื้อยาก
ดังที่สุดใน Sydney แล้วนะครับ
ใช่ช่อง N เอ็น ทู ดี เอ็ม อะ
สุดยอดเลยคุณนี่ค่าตัวน่าจะมีค่าตัวบ้างนะอย่างเงี้ยเนี่ย
มีค่ามีโฆษณาให้มีค่าตัวไหมเนี่ยผมชอบไปมากร้านเกี่ยวกับ
อ่าฮะ
อุปกรณ์การวิ่ง
เหรอพาไปดูได้ไหม
เออเนี่ยร้านนี้
ที่นี่ก็โควิดก็ยังไม่เงียบนะครับแต่ว่าเขาบอกแล้วว่าจะไม่มีการล็อกดาวน์นะครับแต่ว่าจะให้เรียนรู้นะครับอยู่กับมันให้ได้นะครับนี่ดูตึก คิว อี บี นะสวยงามมากนะศิลปะ มาดูร้านกีตาร์นะฮะ เด็กกีตาร์เลเจนด์นะฮะ สวยมากนะ
ไม่เรื่องอะไร
นี่สองร้อยเก้าสิบเก้าเอง
สามร้อย Fender สามร้อย
เดี๋ยวมาถูกว่ะสามอ่ะ
มันมีหลายราคา นี่ห้าร้อยนี่ เชื่อตัวนี้สวยเราอะตัวนี้ไม่ดีนะเห็นแล้ว
ไม่มาค่าวะ
อันนี้อันหลังนี่เป็นมอกานี เนี่ยแซกนี่สองปัน มันนี่กระเป๋า
สองพันห้า
กระเป๋าภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรวะ
แบ็กกีตาร์
หาดิ
something like how how much
สามสิบเองเออสี่สิบ
เป็นโฟมอ่ะ
ไปไหนกันต่อครับผม
ตอนนี้เราจะไปศูนย์แว่นโอเคล่
ไปช็อปดีกว่า
เออ ช็อปบอเรียกว่าช็อปบอ
ศูนย์ศูนย์หน้าไว้ไว้ใช้ที่ไทยเราจะไปช็อป Oakley นะฮะที่เวสฟิลด์
ใช่
เดี๋ยวให้ดูหอ อันนี้อะไรก็เรียกหออะไรนะ Tower Eye ป่ะ Sydney Tower Eye หอคอย
อะไรนะ อ่าใช่ใช่ ซิดนีย์ทาวเวอร์
Sydney Tower Eye นะ มองเห็นรอบเมืองไม่รู้ขึ้นไหมนี่ดิ
บ้าเคยขึ้นหรอ
ไม่เคยเสียตังค์นะ คุณเข้าไปดูคลิปที่ผมลงหรือยัง
คลิปไหนอะ
คลิปล่าสุด
ก็ไอ้แซมมานะ
ใช่
ดูแล้ว
ดูแล้วนะ เดี๋ยวถ้าครบจำนวนที่ผมไม่นั่นเอาไว้เมื่อไหร่ คลิปต่อไปจะมาทันที
ตั้งตั้งไว้เหรอ
ตั้งไว้ในใจไง
เอ้า <laughs> ตั้งอัตโนมัติ
ตั้งไว้ในใจว่าก็คือจะลงไปเรื่อยๆ ลงไปให้เยอะที่สุดอะในที่สุดเราก็มาถึงแล้วฮะ เวสฟิลด์ อุณหภูมิก็น่าจะสิบห้านะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเย็นมากขนาดผมใส่เสื้อสองตัวนะแล้วเดินออกมาด้านล่างจะไปเข้าห้องน้ำคนก็ออกมากันเยอะอยู่นะ อันนี้อยู่ด้านล่างนะครับ ผู้คนก็ยังออกมาเยอะแยะมากมาย ก็ออกมาพอสมควรแล้วเขายังใช้ชีวิตกันปกติเลยนะบางส่วนเขาก็ไม่ได้ใส่หน้ากากอะไรกันนะ นี่ก็ที่จะอยู่ในถุงก็ ก็จะอีกราคาหนึ่งนะฮะ อันนี้จะเป็น anti social นะฮะอยู่ราคานะฮะร้อยสี่สิบเก้า โอเคต่อ ผมเมื่อกี้ถ่ายตั้งนานนะ ลืมกดเดินถ่ายรอบแล้วลืมกดถ่ายโอ้โหเสียดาย
ไม่สายอ่ะ
นะฮะ นี่คันนี้เป็นไง งาม นี่ General Pants นะฮะ สายวินเทจรอได้เลยครับที่ไทย ส่งกลับไทยนะฮะอันนี้ KitKat Shop นะฮะ แวะเวียนกันมาได้นะฮะ KitKat Shop เดี๋ยวจะไปหนึ่ง อี พี นะนั่งรีวิวเสื้อวินเทจนะฮะไม่ขอกำไรอะไรมากมายนะขอเท่าทุนก็โอเคแล้วฮะ หยุดหนึ่งวันนะฮะวันนี้ช้อปปิ้งกันอย่างเดียว รู้สึกว่าตัวเบาแล้วเดินไปเดินมานี่ตัวเบาเลยฮะวางตังออกจากกระเป๋าเนี่ยตัวเบาวิว สาย sneaker นะฮะ Supreme
เกียร์ออนเนี่ย อะไร
ดูราคาสิราคาเท่าไหร่เจ็ดร้อย
ร้อย
sneaker store นะสาย limited ทั้งหลายนะฮะ สุพง Supreme นะราคาโคตรแรงใครที่ชอบก็แวะเวียนมาได้นะอยู่ที่ชั้นใต้ดินนะ World Square นี่สายคนนี้ชอบฮะ sneaker ใครเล่นสายนี้ก็ต้องทำใจนะราคาก็จะแรงนิดนึงโยมบอกว่าสู้ไม่ไหวนะมาต่อนะฮะ คีบตุ๊กตากันอีกแล้วจะคีบคีบไปฝากใครอ่ะ
เฮ้ยชั่วโมงฟ้านี่เท่าไหร่เนี่ยหยอดได้เลยเหรอ
เดี๋ยวได้เลยนะ
สามบาทเหรอ
อืม
แลก ticket เหรอ
แต่ไม่รู้ใครนั่งมาบ้างนะ นี่ไงนั่งถ่ายรูปอย่างนี้
โอ้โหใครไม่กิฟได้แบบนี้เนี่ยแปลงอะ
กาวอ่ะ
เท่าไหร่เนี่ย
กับเสื้อหรือแก
อ๋อ
หนึ่งเหรียญเนาะ
แต่ที่เกตตรงไหนวะ
นี่ยังอ่ะ
นวดเลย
นวดยังไง
บอกกูฉี่วะ
นี่ก็ มาแวะพักหาอะไรกินกันก่อนนะเดี๋ยวขึ้นไปบ้านพี่โอม ไงบ้างเป็นไงบ้างเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์เนื้อ
ยังไม่ได้ลองชิม
แซกเหมือนกัน
น่าจะอิ่มเลยแหละ
ของผมเป็นในนี้ฮะ จัมโบ้ไก่ราดซอส chili sauce นะ เดี๋ยวมาดูกัน รอข้ามไฟแดงนะจ๊ะขณะนี้กี่โมง ไป
หกโมงสิบสาม
หกโมงสิบสามนาทีครับตอนนี้เดี๋ยวจะเดินไปไทยทาวน์นะ เข้ามาดูแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็
เราเชื่อกัน เราเชื่อใช่ไหม
จากลากันแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ อี พี ถัดไปสวัสดีสวัสดีครับ บ๊ายบาย
N D M.
อย่ามาก็แค่พวกมึงชอบแน่น้องมาอย่าแล พวกกูชัดเจนแน่ พวกกูชัดเจนแหละ ให้เบอร์บ้าอันแน่